ติดดูป่ะนี่ <laughs> จมเนาะ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับผม นี่พามาเบิ่งรถดำพี่น้อง เจ้าถมหน้าบักไงเลยครับผม เออแต่นายหวยราไล่งานตัวครับพามาเบิ่งรถ ถมหน้านี่ตาเพื่อนก็เจียวรถไปเกียรครับรถไถ จอดอยู่ใกล้นี่ครับนี่ นี่อยู่วัดมือเพื่อนวาง นี่เกตอยู่วัดมือครับผม นี่ หาวเบิ่งครับเขาจะถม สองร้อยขั้นเพื่อนพี่น้อง แลนอยู่วัดมือรถมือนี่จักจักมือละถมอยู่นี่จักมือละนี่ มือที่เท่าไหร่มือที่สอง สองมือนี่ครับผมว่าได้พ่ออยู่ครับผม อืมกำลังดำขึ้นครับ บางหันคือจีจมนี่ตาว่าจมติดอยู่วัดมือมัน เออ อยู่แล้วเรียบร้อยครับผมอืมตึม ตาคุณก็จะไปเกียร์ต่อครับ นี่ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมมือ ดัน อึ๊บโอ้ยแห้งดีกันครับสี่สิบห้าครับผม อุบตาสี่ห้าครับนี่ อันอยู่วัดมือเพิ่นว่ามือนี่ หางยาวครับผม รถดำกำลังไปครับเมื่อกี้รถดำมานี่ผมว่า สมบุกสมบันขนาดครับผม เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งว่าสมบุกสมบันจำใดเดี๋ยวจะมา เรื่อยๆครับ ขี่เขามานี่ห้วย แบบรถนี่โยกว่ามันเอียงเลยครับ แลนน้ำไห้หน้าเนาะครับผม เดี๋ยวจะถามเบิ่งนะพี่น้องอันนี้รถ เดี๋ยวให้ให้เพื่อนพักแล่นไม้หลายนะครับผมจะถ่ายเบิ่งว่าตอนเพิ่นลงมาโอ้ รถดำขน ดินผมว่ามัน ครับแม่ผมนี่มาบ่ได้ครับผมเศร้าครับผมผมบ่บืนมาดอกครับผม รถนี่โยกไว้สั่นครับ ดัน รถไถ ตาแห้งขนาดครับผมแห้งงอนเพิ่นเหยียบ ให้เพิ่นบ่เหยียบก็บ่แห้งครับ อืม อืด โอ้ เดี๋ยวทำรถดำพี่น้องที่ตามครับผม มาแล้วครับผมรถดำมาแล้วเดี๋ยวเจพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นทรหดซำใดครับรถ สองคันเลยครับผมพี่น้อง เอามึงมาแล้วครับผม ฟังเสียงครับเร่งมากครับผม นี่ เร่งเป็นเร่งครับผม เอา อีกคันหนึ่งกำลังตามมาครับ นี่คันสีเขียวมาก่อนเบิ่งเอาพี่น้อง เอา เร่งเป็นเร่งครับผม อื้อเบิ่งเอารถรถโยกทำไดครับ พัง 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 <laughs> เบิ่งเอาครับผม <laughs> แต่ไม่ผมมาเรียนน้ำมูดอกผมจะได้รถว่า <laughs> อย่ารถพังเลย <laughs> เบิ่งเอาที่เราครับอยู่ว่ามัน ว้าพูดนะเอาเอา เอา เอา เออหุ่นขั้นที่สองกำลังมาครับผม มันไม่โยกค่อยกัน เอา เบาไ่ได้ครับผมเบาติดวางหันยังติดไปแล้วขั้นหนึ่งครับ ขั้นที่แรงขั้นที่ เริ่มต้นนะครับผม มา มา ไป เร่ง เร่ง หุ่นฟังเสียงเลยครับ โดดมากขึ้นยังไงครับผมเอา เอา โอ้ เอา เบาไปได้ครับเบาเป็นเรื่องเลยเอา เอา เอา อ่านนั่นนั่นนั่นติดแล้วครับผม <laughs> เออนี่แหละครับผมต้องเอาดินออกนี่ บ่ออกบ่บ่ได้ครับ หุ่นครับผมกำลังโยกมากครับ หุ่น เร่งเร่งอย่าหยุดหยุดบ่ได้ครับผมหยุดบ่ได้ เอา เอา เอาติด หยุดติด บ่ติดครับผม โอ้ เอ๊ ทั้งรถไถรถหยังอยู่น้ำวนเหมือนกันเลยครับผม คันติดก็ติดไป โอ้ ทรหดครับผม บ่ติดครับคันนั้น เออติด ไปบ่ติดครับ ไปแล้วบึ้มบึ้มแล้วครับ แล้วดินออกก็ขึ้นได้ครับผมพี่น้อง เออ อืม ดินออกก็ขึ้นได้ครับ อืม ขั้นหนึ่งกำลังมาครับผม มาอีกแล้วครับผม มาแล้วโยกมาแล้วครับ นี่นะครับ ผมรุ่นมันติดครับผม <laughs> เรียได้พี่น้องในเบิ้งเอา เอาโยกเอา ให้เบิ้งครับผม ให้เบิ้งว่าเพิ่นโยกมาแห้งทำใดครับ แล้วข้างในก็อยู่คือเก่าหั่นละ เอา โอ้มาหอดบ่ เป็นตามาบ่หอดนะครับแต่ก็มาหอดนะครับผมแต่ละขั้น จมก็มาจมอยู่พี่แหละ มันขั้นนี้เพื่อจะไปทางใดครับเพื่อจะไปไสพุ่น มาคือเก่าครับผม มาหารถดันดินคือเก่าครับ เร่ง เร่งบ่เร่งหยุดเป็นเรื่องแท้ เป็นเรื่องแท้ครับผมถ้าเบาเร่ง อืม ติดแท้ติดแท้ครับผม โอ้จมอยู่บ่ครับผมพี่น้อง ลุ้นช่วยกันครับ โอ้ โอ้ย บ่ติดครับคันนี้ สุดยอดครับ ติดตามอีกขั้นต่อไปครับเดี๋ยวขั้นต่อไปสิมาครับผม เรียบร้อยครับขั้นนี้ ไป ครับผมพี่น้อง รถก็เริ่มกลับบ้านแล้วครับมันมันคำครับผมรถดำเดี๋ยวเมื่อกี้ขั้นที่แลนอยู่นี่ครับ อ่าเมื่อกี้ที่เหลือ ให้มันแล้วก็จะกลับบ้านกันครับแต่ว่ามีคันหนึ่งขยันครับผมมาแล้วครับผม นี่คันเขียวมาเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเที่ยวสุดท้ายบ่ นั่นกำลังถอยหลังมานะครับผม นี่ ถอยปืดปืดมา ก็บ่แน่ใจกันครับอาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของเพิ่นก็ได้ครับผม เร่ง ยันมา เหยียบมาเหยียบมาแล้วครับเหยียบมาเหยียบมา เหยียบไป ให้ตีครับผมนี่อาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของเพิ่นก็ได้ครับ ตามครับผมพี่น้องครับผม เที่ยวสุดท้ายอีหลีแล้วครับ อ่าผมก็จะได้ จบคลิปครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็คลิปธรรมดาครับ ท้ายไอ้รถดำบนถมทีครับผมถมหน้าให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงนะพี่น้อง ติดตามครับผม ศิวะศรีแก้วครับผมแต่นายหวยราชครับ นี่ก็จะปล่อยตาเพิ่นเกตไปเรื่อยๆครับ เกตไปจนแล้วของเพิ่นแหละครับเดี๋ยวที่มีอยู่นี่ติดตามครับผมติดตามครับแต่นายหวยราชศิวะศรีแก้ว จบคลิปครับผมสวัสดีครับ ไปบ้างอุ้ยกลับก่อนเลยครับปล่อยเพิ่นอยู่นี่ผู้เดียว ไปแล้วดิ ไปแล้วครับผมมันไปพี่น้องกลับแล้ว